สวัสดีค่ะ คนรักไม้ชวนคุยค่ะ EP นี้นะคะ ตอนที่ 3 แล้วค่ะ มาดูบ้านสวนคนรักไม้นะคะ ว่าหลังจากที่เรา เตรียมคานแล้วเทคานแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปในการปลูกบ้านสวนคนรักไม้เนี่ยต้องทำยังไงกันต่อนะคะ พร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บมาเจอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ช่างบูมนะคะคราวที่แล้วเนี่ย ช่างนัดเขาบอกว่าผูกเหล็กใช่ไหมแล้วก็เตรียมเทคาน
ครับผม
จริง ๆ ก่อนที่เราจะเทคานเราต้องวางระบบก่อนใช่ไหม
เทคานเสร็จครับ เทคานเสร็จ
อ๋อก็คือสรุปขั้นตอนคือว่าต้องเทคานเสร็จก่อน
ครับผม ก็คือระบบที่อยู่ใต้ดินนะครับ ก็คือต้องวางก่อนที่เทพื้นนะครับ
ต้องมีอะไรบ้างระบบที่อยู่ใต้ดินที่ว่านี้
มีระบบใต้ดินมีระบบประปาระบบไฟแล้วก็ ระบบท่อกำจัดปลวกแมลงครับ
อ๋อมีอยู่3อย่างนะคะมีประปา มีไฟฟ้า
ครับ
แล้วก็ท่อปลวก
ครับผม
ที่ก็คือที่เราบอกว่าเราวางระบบท่อปลวกเนาะเราต้องมีแบบให้กับช่าง
ครับผม ช่างเขาคำนวณระยะการพ่นของตัวท่อและตัวหัวสปริงเกอร์ครับ
เขาคำนวณ ซึ่งอันนี้คือเขาจะเป็นคนกำหนดจุดเองใช่ไหม
กำหนดจุดเองแล้วก็กำหนดระยะเองครับว่าท่อจะใช้ขนาดเท่าไหร่
อ๋อ โอเค
ไอตัวหัวสปริงเกอร์ต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ยังไงครับ
เอาวางให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะเทคานเหรอหรือเราเทคานก่อน
ครับ เทคานเสร็จละแกะแบบเสร็จเขาเรียกเขามาปุ๊บเขาจะมาเดินระบบก่อนเดินระบบเสร็จปุ๊บเขาจะพ่นสาดไปอีกหนึ่งทีควบคุมไอตัว
โอเค เรื่องพื้นตัวดินไม่ให้มันมีปลวกในบริเวณนั้น
ดินครับผม ครับผมใช่ก็มีการ
อ๋อ
test ท่อปลวกเนี่ยใช้งานจริงระยะพ่นได้จริงหรือเปล่า
อ๋อก็คือเขาก็จะทำการอัด
ครับผม
ให้เห็นเลยว่ามันออกมาหรือเปล่าอ๋อก็ทางทีมวิศวกรก็ต้องมาตรวจสอบด้วยเนาะว่าเป็นยังไงนะคะโอเคท่อปลวกจบแล้วต่อไประบบภายในต้องมีอะไรนะท่อประปา
ครับผม ครับผมใช่ครับ ครับผม มี ท่อ ท่อประปาครับ
ท่อประปานี่คือเราเดินตาม จุดของบ้านเนาะ
ครับผมจุดห้องน้ำแบบซิงค์น้ำก็เดินทิ้งไว้มีท่อ
ถ้าเป็น มันเป็นน้ำดีน้ำเสียหรือเปล่า
น้ำทิ้ง ใช่ครับ
อ๋อทั้งสองอย่างท่อใหญ่ท่อเล็กมันต่างกันยังไง
ทั้ง มันดูที่ขนาดของท่อครับตอนนี้คือท่อน้ำทิ้งเราจะใช้2นิ้วครับไอ้ท่อน้ำดีเนี่ยที่6ขุนครับท่อโสโครกอะครับก็ใช้ท่อ4นิ้วครับ
อ๋อใหญ่ๆนี่คือท่อแบบทิ้งของชักโครก
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ท่อน้ำดีจะเป็นเล็กๆ6หุน
ครับผม
อันนี้คือ PVC แบบไหนอะ
ท่อน้ำดีเราใช้เกรดอยู่ 13.5 ครับ
ที่มันมีหลายเกรดใช่ไหม
13 ครับผมมีเกรด 13.5 8.5 แล้วก็ชั้น5ครับ
อันไหนดีสุด
13.5 เป็นตัวหนาครับ
ตัวไหนนี่คือดีสุดเลย
ครับผม น้ำทิ้งแล้วก็ท่อโสโครกเราใช้ 8.5 แล้วก็ท่ออากาศเราใช้ชั้น5ครับ
อ๋อก็คือทำไมจะมันต่างกันล่ะเพราะอะไร
ท่ออากาศแค่ปล่อยอากาศขึ้นไป
อ๋อโอเคก็คืออันนี้ก็คือความหนาใช่ไหมไอ้ 13.5 5.5 คือความหนาใช่ไหม
ครับผม ครับผม ครับผมไอตัว 13.5 นี้เราต้องใช้เพราะว่ามันรับแรงดันของปั๊มน้ำอะครับ
งั้นแสดงว่าท่อต่างๆอ่ะจะเลือกตามลักษณะการใช้งาน
ใช่ครับ
อันนี้คือเรื่องของท่อประปาพวกแบบจะเขียนอยู่ในแบบชัดเจนเลย
แล้วก็ตามผู้ออกแบบเขากำหนด ครับผม
เช่นกันเนาะก็ต้องมีการตรวจสอบนะคะ
ครับ
เอ๊ะแล้วท่อไฟอย่างที่ว่าล่ะระบบไฟ
เนี่ยท่อไฟตรงนี้ครับ
อ๋อท่อไฟจะเป็นสีเหลืองประปาจะเป็นสีฟ้า
เมนไฟสีเหลือง ฟ้าครับ
ดูง่ายๆเมนไฟตัวนี้เราก็เดินตามแบบเหมือนกัน
ใช่ครับตู้ control ตู้ควบคุมอยู่ตรงนี้ เราก็เดินท่อเมนท่อไฟมาฝากไว้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยดึงสายเมนจากข้างนอกเข้ามาครับ
อ่าฮะ ก็คือเดินฝังพื้น
ฝังพื้นเพื่อว่าไม่อยากเห็นสายครับ
ไหน แสดงว่าเราฝังลอยไว้ก่อนใต้พื้นเนี่ยลอยไว้ก่อน
ใต้พื้นนะครับ ตรงนี้ครับเจ๊ครับ
ประปาก็เหมือนกันใช่ไหม
ประปาก็เหมือนกันครับ
ตัวนี้เป็นถังอะไรนะ
ถังบำบัดครับ
ถังบำบัดที่แบบว่าของเสียมาอยู่ตรงนี้เป็นถังแซกเขาเรียกถังแซกเนาะ
ครับผม ครับผมแล้วก็ จากบำบัดไปบ่อซึม
อ๋อมีบ่อซึมอยู่ตรงนู้น
ครับผม
ซึ่งตรงนี้จะต้องถูกวางตำแหน่งไว้ก่อนท่อตรงนี้จะอยู่ตรงไหนถังแซกอยู่ตรงไหน
ครับ
เนาะเพราะเดี๋ยวถ้ามันเต็มอะไรก็ต้องมีการมาดูดออกใช่ไหมคะอ๋อโอเค
ครับผมใช่ครับ
อยากถามเรื่องลักษณะของการเทพื้นกับการเทเสาเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรแบบไหนยังไง
อ๋อ
อืม
มันอยู่ที่หน้างานและเทคนิคของแต่ละช่าง
อืม
บางช่างเขาเทพื้นก่อนและเทเสา
อืม
ของเราเทเสาก่อนเทพื้นมาแล้วแต่ว่า
อืม
แผ่นพื้นที่เราสั่งไปจะเข้าช้าหรือว่าเร็ว
อ๋อก็คืออยู่ที่ลำดับการเข้าแต่สามารถทำได้
ครับ ไหนก่อนก็ได้ครับ
อ๋อแต่วันนั้นน่ะเขาคือประกอบ
เทคานเสร็จประกอบเสาแล้วก็เทเสากับเทพื้นเอสก็คือพื้นที่เทในที่กับพื้นที่ต่างระดับครับ
เสาขึ้นมาเลย อ่าฮะ อืม
เอาแผ่นสำเร็จรูปครับมาวางแล้วก็เทมันจะกลายเป็นต่างระดับกันแบบนี้เลยครับ
อืม อ่าฮะ คือพื้นมีสองอย่างเนาะ
พื้นเท
พื้นเทกับพื้นสำเร็จ
ครับผม
สองอย่างนี้มีความแตกต่างเรื่องอะไร
เรื่องการรับน้ำมากกว่าครับแล้วก็การกำหนดระดับของพื้นก็คือพื้นที่ต่ำกว่าระเบียงห้องน้ำ
อืมยังไงนะ
ก็จะออกแบบเป็นพื้นเอส
อ๋อมันเป็นคำศัพท์มันพื้น S คือพื้นที่เทในที่
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็พื้นสำเร็จ
ครับ
ก็จะเป็นพื้นเป็นแผ่นๆแล้วมาประกอบกัน
มาประกอบกันแล้วก็เทครับ
อ๋อ ซึ่งถ้าเป็นชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยโดยปกติเขาก็จะใช้พื้นสำเร็จ
สำเร็จแล้วก็บางที่เขาก็เทแล้วแต่ว่าผู้ออกแบบจะกำหนดมาครับ
แล้วอันไหนแข็งแรงกว่ากัน
เท่ากันนะครับ
อ๋อเรื่องของการรับแรงอะไรพวกนี้เท่ากัน
ครับผม การรับแรงปุ๊บมันมีค่าการ
ต้นทุนล่ะต่างกันไหมต้นทุน
ต้นทุนถ้าพื้นเรายกสูงควรใช้แผ่นสำเร็จเพราะว่าดินเราจะได้เอามาถมเยอะแต่ว่าถ้าพื้นเราต่ำเราก็สามารถเอาดินน่ะ มาถมแล้วก็เทกับที่ได้ครับ
อืมก็อยู่ที่ระดับของพื้นอีกอ๋อแสดงว่าสามารถใช้ได้ทั้งคู่
ครับผมความสูงของตัวบ้านครับ
อ่าอ่า
กับคาน
อ่าฮะ
ของเรานี่บวก1 เมตร
อ่า
ถ้าเราถมดินก็
มันก็จะเยอะ
200ตารางเมตรก็ เกือบ200คิวครับ
แสดงว่าก็เป็นเรื่องของต้นทุนด้วย
<laughs> ต้นทุนด้วยครับครับ
แต่เรื่องของความแข็งแรงระหว่างพื้นสำเร็จกับพื้นเทเท่ากัน
เท่ากันครับเพราะว่าค่าของในการคำนวณคือเอามาเท่ากันนั่นแหละครับของผู้ออกแบบ
อ๋อความการรับน้ำหนักเท่ากันเพราะฉะนั้นพวกแบบก็เลยระบุให้เลยว่าอันเนี้ยพื้นสำเร็จอันนี้พื้นเทในพื้นที่ซึ่งตอนนี้ของเราก็คือพื้นบ้านเนี่ยเป็นพื้นสำเร็จหมด
ครับผม ครับ ครับผม สำเร็จหมด
พื้นบ้านก็คือทั้งชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นหนึ่งครึ่งเนี่ยเนาะคือเป็นพื้นสำเร็จหมด
ครับผมแต่ตัวระเบียงกับเครื่องน้ำเราเป็น
พื้นเท
พื้นเทครับผม
อ๋อโอเคบริเวณนี้ก็คือเป็นเทอย่างที่เราเห็นเนี่ยเนาะเอาปูนมิกเข้ามาเท
ครับผม ครับ
ข้างในแต่พื้นสำเร็จนี่พอเราปูเสร็จเราก็ต้องเทใช่ไหม
ครับใช่ครับเทท็อปปิ้ง
เขาเรียกว่าเท เทท็อปปิ้งมันเทประมาณความหนาเท่าไหร่
ครับผม ความหนาอยู่ที่5 ถึง 8 เซนครับ
อ๋อเยอะอยู่
เยอะอยู่ครับ
แล้วแผ่นสำเร็จมันกว้างประมาณเท่าไหร่อ่ะปกติ
ไอ้35 เซนครับ
อันนี้มาตรฐานเลย
มาตรฐานเขา
ยาวเท่าไหร่
ยาวแล้วแต่สแปนคานครับ
อ๋อสามารถสั่งได้
สั่งได้แล้วก็ทาง เราส่งแบบคานไปปุ๊บทางร้านเขาจะคำนวณมาให้เลยว่าใช้แผ่นเท่านี้
อ๋อตัวพื้นสำเร็จมันจะหนาประมาณ5 เซน
แต่โอคอมัน7 ถึง 8 เซนนะครับ
อ๋อโอเค
ครับ
แต่มันมี2รุ่นคือมีรุ่น hollow core ก็มีแล้วก็รุ่นเป็น
ครับ
solid ก็มี
ครับผม
solid นี่5 เซน
5 เซน
แต่ hollow core นี่7 เซนแล้วเราก็เทท็อปปิ้งประมาณ
ครับผม 5 ถึง 7 เซน
ปูนที่เทท็อปปิ้งกับปูนที่พื้นสำเร็จเทตรงนั้นน่ะมันเหมือนกันไหมเท่ากันไหม
เหมือนกันครับของเราใช้ 280คิ้วเหมือนกันครับ
ก็ใช้ strength เท่าไหร่ อ๋อ 280ทั้งหมดเลย
ครับผม
โอเคไอเนี่ยเขาต้องพันพลาสติกไว้เพื่ออะไรเนี่ย
การความชื้นครับ
อ๋อ
ความชื้น นะครับมี เสาจะคายความชื้นมันอมน้ำไว้ครับ
แล้วทำไมต้องพันไว้ไม่ให้มันคายออกมา
ครับ
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตกเหรอ
ไม่จะแตกครับ
อ๋อเราก็เลยต้องพันไว้
ครับผม
อ๋อมันตากแดดอย่างนี้ไม่ได้ ทั้งที่ข้างในนี้มันก็มีเหล็กมีอะไรแล้วนะอ๋อเราก็ต้องพันอย่างนี้ไว้
ครับผม ครับ เราดูเผินๆอาจจะไม่มีน้ำนะครับเนาะเรามือลูบปุ๊บน้ำมาคายน้ำออกมาครับ
โอเค โอเคก็คือไม่ให้มันแห้งจนเกินไปใช่ไหมพอเราได้ทั้งพื้นละทั้งเสาเรียบร้อยละจริงๆขั้นตอนต่อไปคือเราต้องขึ้นโครงหลังคาแล้ว
ครับผมครับ แต่ว่าบ้านของเรามีคานรับโครงหลังคาอีกชุดหนึ่ง
ไอเนี่ยแหละงงเพราะว่าอยู่ดีๆมันก็โดดๆขึ้นมาตรงเนี้ยไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมมันต้องมีตรงนี้เพราะว่าบ้านเราจริงๆมันเป็นแค่ชั้นครึ่งเนาะตรงนี้มัน
ครับ ครับ ผู้ออกแบบออกมาเป็นพื้นที่รับน้ำระหว่างสองโซนครับ
ก็คือมีจั่วสองที่
ครับผม
ต้องมีที่รับน้ำตรงนี้
ครับ
ตรงนี้ก็เลยจะต้องมีเหมือนเป็นชั้นลอยเหรอ
ครับเหมือนชั้นลอยนะครับ
แต่ในบ้านเราจะมองไม่เห็นเนาะ
หลังคาบังหมดละ
มันจะบังหมดนะขึ้นฝ้าหมด
ครับ
โอเคอันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเทแล้วใช่ไหมอันนี้กำลังเข้าแบบ
พรุ่งนี้จะเทครับผมครับ
อันนี้จะเทในพื้นที่ใช่ไหม
เทในที่เลยครับทั้งพื้นทั้งคานพร้อมกันเลยครับ
โอเค โอเค ทั้งพื้นทั้งคานพร้อมกันข้างบนให้เรียบร้อยเนาะต่อไปแล้วคือต้องทำโครงหลังคาแล้วใช่ไหม
ครับผม ครับจะเริ่มทำโครงหลังคาละตอนนี้เริ่มสั่งเหล็กเข้ามาเริ่มพ่นเหล็กไว้บางส่วนแล้วครับพ่นสีกระสนิม
โอเคซึ่งแบบหลังคาเนี่ยก็เหมือนกันพวกแบบเขาจะมีการระบุสเปคเหล็ก
ใช่ครับ
ให้เรียบร้อยว่าเหล็กจะต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ยังไงลักษณะ
อาเสใช้เหล็กอะไร จันทันใช้เหล็กอะไรดั้งใช้เหล็กอะไรอกไก่ใช้เหล็กอะไรครับ
แล้วก็มาออกในพื้นที่เลย
มาเซตเพจแล้วก็เชื่อมข้างบนแล้ว
เชื่อมหน้างานเลยใช่ไหมอ๋อเราไม่ได้ทำแบบถักข้างล่างก่อนแล้วก็ยกขึ้น
ครับผม ครับทำให้สองอย่างคือถักจากข้างล่างขึ้นมาแต่ว่าเราชั้นเดียวมันสามารถ
อ๋อโอเค
ใช้คนขึ้นได้เลยครับ
ฮะสามารถขึ้นตรงนี้ได้เลยแต่เห็นเขาขีดข้างล่างอย่างเงี้ยแดงๆอย่างเงี้ยคืออะไร
ไอ้ตัวนี้คือเส้นออฟเมตรครับไอ้ตัวเนี้ยคือเส้นออฟเมตรของเสาครับว่าเข้าไป1 เมตรคือศูนย์กลางของเสาแล้วก็ไอ้ตัวนี้คือระยะก่อของผนังนี่คือสัญลักษณ์ของประตูว่าตัวเนี้ยคือประตู
โอเค อันนี้เป็นรหัสเนาะ
D2 แล้วก็เวลาก่อก็ก่อตามนี้ครับ
ใช่เพราะจะมีเรื่องของระยะก่อระยะรหัสของประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยนะว่ามันอะไรอยู่ตรงไหนถ้าจะให้ดีจะต้องรีบเคลียร์ก่อนตั้งแต่แรกเลยว่าถ้าเรารู้แล้วประตูเราอยู่ตรงนี้หน้าต่างอยู่นี้แคบไปไหมเล็กไปไหมเราอยากจะขยายไหมถ้าเราคุยตั้งแต่เริ่มแรกการก่อก็จะได้ไม่ต้องมีการแก้ไขใช่ไหมซึ่งตอนนี้วันนี้ได้เอาแบบมานั่งคุยกับทาง
ครับผม ครับ ตัวนี้ ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ทางทีมวิศวกรละว่าอันไหนอยากจะชิดอันไหนอยากจะขยายนะคะซึ่ง
ครับ ครับผม
ขั้นตอนตรงนี้พูดถึงก็คือสำคัญเหมือนกันนะ
สำคัญครับ
เพราะว่าบางทีเจ้าของบ้านอยากจะเปลี่ยนแบบประตูอยากจะเปลี่ยนแบบหน้าต่าง
เปลี่ยนผนังก่ออะไร
อยากผนังก่อเพราะเผื่องานบิ้วในอนาคตด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นก่อนรู้ก่อนเราก็วางแผนได้ก่อนเนาะ
ครับผม
โอเค จริงๆวันนี้ก็น่าจะพอตรงนี้แล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวอีก2อาทิตย์มาเจอกันอีกทีดีกว่านะคะว่าบ้านหลังนี้2อาทิตย์ถัดไปเนี่ยมันคงจะต้องมีหลังคาละ
ครับผม ครับผม มีหลังคาครับ
แล้วมีเรื่องของการก่อละแล้วก็บางส่วนอาจจะมีการติดตั้งวงกบแล้วด้วยนะคะ
มีการก่อ ครับผม
โอเคโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะกับคนรักไม้ชวนคุยค่ะแล้วเจอกัน
ครับสวัสดีครับ
<laughs> พบกันขั้นตอนต่อไปนะคะ EP ต่อไปนะคะใน <laughs> อะไรกันนะพูดใหม่ อะไรนะพบกันอะไรนะลืมไปแล้ว อ๋อโอเค